พอดีมีเคสด่วนเข้าครับก็ขออนุญาตใช้ เป็นสื่อเลยนะครับอันนี้เป็น Dell XPS Carbon นะครับสวยงามมากนะรุ่นนี้จะมี จอชำรุดตรงนี้หน่อยก็อันนี้คือเป็นของลูกค้านะครับก็ XPS มี ก็เป็นสวิตช์โค้ดนะครับที่เก็บอยู่นี้เราก็ ยุ่งกับเรา เปลี่ยนแบตกันนะคะ
ถ้าถึงแบตนี่เราจำเป็นต้องหมดก่อนแล้วไว้นี่ค่อยเสียบไหม
เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม <laughs> ครับผมก็อันนี้ก็เปลี่ยนแบตสำหรับแบตที่ใช้สำหรับเครื่องนี้
นี่ครับแล้วที่ต้องการเปลี่ยนวิธีการใช้งานนี้ต้องเปลี่ยนยังไงอะครับ
เดี๋ยวจัดการให้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับแป๊บนึงนะพี่หาเคสก่อนหาแบตก่อน
มาหมอย
สำหรับแบตที่เป็นตัวสลิมนะฮะก็จะใช้เป็นแบบประเภทโพลิเมอร์ เพราะว่าข้อดีของโพลิเมอร์คือสามารถบีบไซส์หรือบีบขนาดได้ลงมาได้ เล็ก ก็เลยเหมาะสำหรับเครื่องที่เป็นเครื่อง บิว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันบวมแล้วหรือยัง น็อตตัวนี้ต้องเก็บไว้นะครับอันนี้คือน็อตที่เล็กมากเลย น็อตไซส์นี้หาไม่ได้นะครับนี่ น็อตไซส์นี้จะหายาก เป็นไซส์ 1.6 มิล ก็เวลาแกะเสร็จปุ๊บก็ต้องเก็บให้ดี เป็นน็อตไซส์ M 1.6 คูณ 6 ก็คือขนาด 1.6 มิล คูณ 6 มิล โอเคค่ะ เริ่มจากการเซาะก่อน เป็นคำถามที่ถามมาเยอะมากนะครับทำไมช่างต้องไว้เล็บ เพราะเหตุการณ์นี้ครับ
ไม่เล็บก็แหก
ให้เล็บพังก่อน body เครื่องจะพังครับ
ชอบตัดเล็บ
พี่เดี๋ยวผมมาเอานะครับ
ได้ครับ เราได้ความสดอยู่แล้ว
จะมีที่แง้มให้หรอพลาสติกก็ได้ แต่โทรศัพท์มันมีที่แง้ม
ใช่ ใช่ใช่
เราไม่ซื้อมา
มันเล็กเกิน แต่พลาสติกก็เข้าไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันเปิดร่องแบบนี้แล้วก็เข้าได้แล้ว
ยังไม่จบเลย
ยังไม่จบ นึกว่ายังไม่จบอีก
ยังไม่จบไม่เราอะ
ออกไหมเนี่ย เกะ
ตกลงไม่มีน็อตใช่ไหม
ไม่มีผมดูแล้วไม่มี
มันจะออกแรงไม่มากพอก็ได้มั้ง
เราก็ต้อง safe แต่ตรงนี้มันเหมือนมีมากเลยหรือเป็นกิฟ แต่ผมลอกไปแล้วมันไม่มีเมื่อกี้
แหกยาวเลยไหม
เป็นกิฟล็อกมันแน่น
มันไม่แน่มันไม่เคยแกะมันอาจจะแน่นนิดนึง
โอเค
อย่าบอกว่านี่หน้าตาแบบมัน
มันแน่นมันแน่นมาก แน่นมากเลยค่ะ
ไปละไปละ
แบตบวมด้วย แบตบวม
มันอืดน้ำมั้ง กินเยอะ
โอเค
อืดไงอืด
นะครับก็หลังจากที่แกะก็ในส่วนของลูกยางนะครับตรงนี้จะไม่มีน็อตนะครับก็ผมแกะดูแล้วไม่มีน็อตก็เลยต้องติดกลับเข้าไปนะครับก็ เอาเป็นว่าฝาหลังเวลาถอดน็อตก็จะมีน็อตแค่หกเหลี่ยม หกเหลี่ยม ไซส์ 2.5 ไซส์ 2 มิลนะครับคูณ 3 ประมาณนั้นเป็นหัวเหลี่ยมเป็นหัวดอกแฉก หัวดอกจันนะครับก็โอเคเปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว โอเคเครื่องนี้ก็ดูสภาพแบตแล้วแบตปกติไม่บวมนะครับแต่ด้วยที่ว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นานจน แบตเองเสื่อมคุณภาพนะครับก็เครื่องนี้มาให้ต้องเปลี่ยนแบตอย่างเดียวผมก็จะทำการเปลี่ยนแบต นะครับก็เอา โครงสร้างของ อื่นๆออกก่อน นะครับ โอเคแล้วก็ ปลั๊กอินแบต โอเคนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นไทแบต เดี๋ยวให้ดูไทแบตก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนกันก็มาดูว่าไทแบตนี้ไทแบตอะไรยังไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นไทแบต PW23Y นะครับอันนี้คือไทแบตของเครื่องตัว XPS ตัวนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด XPS ตัวนี้น่าจะเป็นคาร์บอนนะ เพราะว่าตัวมันจะเป็นรุ่น limited ที่เป็นคาร์บอนตรง touchpad โอเค ผมก็จะส่ง ไทแบตเนี้ยให้ลูกค้าไปหาแบตมานะครับ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยน อันนี้ก็เอา ทางร้านก็จะทำความสะอาดให้เล็กน้อยนะครับ เพราะไม่ได้ปัด ไม่ได้แกะเมนบอร์ดมา ก็ไม่ได้ใส่ตรงซิลิโคนเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ ก็ ปัดเล็กน้อย แล้วก็ใส่ ตัว บานพับ นะเป็นเจลหล่อลื่นบานพับสักหน่อยให้ลูกค้า จริงๆแล้วเคสนี้ผมสังเกตตรงแบตเตอรี่เองเนี่ยไม่บวมนะครับ อาจจะต้อง เช็คอะแดปเตอร์ลูกค้าอีกนิดนึงนะครับ ว่าอะแดปเตอร์ลูกค้าได้ปกติหรือเปล่า เช็คผ่าน RTC เป็น step ขั้นต้นของที่ร้านอยู่แล้วนะฮะ โอเค มีประจุ ก็ ประกอบกับเหมือนเดิม แล้วก็ สายไวริ่งก็ใส่เหมือนเดิม ก็จะมีน็อต2โซนนะครับน็อตโซนที่เป็น M1.6 นะครับน็อตตัวนี้จะขันลงมาจากตัวฝาด้านหลังที่เรา แกะมาก่อนที่จะเปิดฝามานะ เพราะนั้น มาขันในตำแหน่งนี้นะครับ ที่เขาเขียนไว้ว่า M1.6 คูณ 4 ตรงนี้ต้องขัน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นน็อตที่ หลังแบตไว้ M2 คูณ 2 M2 คูณ 2 3 ตัว โอเคแล้วก็เก็บสายไฟก่อนนะครับก่อนที่จะ ใส่เข้าไปใน ใส่ชุดนี้เข้าไปต้องเก็บสายไฟก่อนนะครับ เมื่อกี้ผม มองเห็นสายเมาส์หลุด ก็ต้อง ใส่ให้เรียบร้อย โอเค
ไม่ร้อนอ่ะ
มันเป็นหัวแปลง
ร้อนมากเลย
โอเคก็ สุดท้ายแล้วก็ใส่ ตัว ปลั๊กอินแบตเตอรี่แล้วก็ใส่ตัวปลั๊กอินแบตเตอรี่เข้าไป ในระบบ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จ กระบวนการเดี๋ยวเราต้องไปเปิดลองดูว่าตัวแบตเตอรี่เองมีประจุมาให้ไหม โอเคนะครับตัว มีประจุมาให้นะครับก็เดี๋ยวรอขึ้นโลโก้นิดนึง ประจุน่าจะไม่มีแล้วเนี่ยกดแล้วก็ ดับแล้ว เดี๋ยวผมเอาอะแดปเตอร์มาเสียบ
เห็นน้องหิ้วอะไรไปสักอย่าง
โอเคลูกค้าไม่ได้ฝากอะแดปเตอร์ไว้นะครับก็ถือซะว่า job นี้เรา เปลี่ยนแค่ตัว แบตเตอรี่ก็ถือว่า complete ในงานของเรานะครับก็ ปิดฝาได้เลย ก็ดูเรื่องขอบงานนะครับให้เรียบร้อย นี้ กดลงไป ก็อาจจะต้องคลายออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยกดลงไป นะครับ ก็อันนี้มันจะมีปุ่มเช็คแบต เราก็กดดู <laughs> แบตเตอรี่ ขอฟ้องว่าแบตเตอรี่มีอยู่นะนี่ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับ ผมว่าตัวเครื่องเองอาจจะต้องเสียบปลั๊กกินหรือเปล่า หน้าจอเปื้อนมากเลย i7 Gen 8 เครื่อง Dell เวลาเปลี่ยนแบตหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับตัว เครื่องของเขานี่มันจะขึ้นโลโก้นานมากนะครับก็ต้องรอเขานิดนึง โอเคครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Dell XPS 13960 ผมซูมก่อน จอเป็นทัชสกรีนเลยนะครับ 139139 360 เป็น Dell Series XPS 139360 นะครับ job นี้ก็มา เปลี่ยน แบตเตอรี่เฉยๆ แต่ผมก็จะขอดู config ตรงที่ host นะครับ ตรงนี้ที่สำคัญเพราะว่า ปัญหาของลูกค้ามาเรื่องของการชาร์จแบตไม่ได้แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ผมจะมาดู adapter warning นะครับ เพราะว่า ถ้าถูกปิดไว้ นะครับ ถ้าถูกปิดไว้ใน ถ้ามันถูกปิดไว้นะครับ มันจะมีปัญหาคือลูกค้าใช้ไปเนี่ย ถ้าสายชาร์จไม่ดีเนี่ย ลูกค้าจะไม่รู้เลยว่า แบตชาร์จได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นสถานะ enable นะครับ ก็ถือว่าปกติ เป็นการแจ้งเตือนสายชาร์จนะครับ ก็ถ้าเปิดไว้แบบนี้ ถ้าสายชาร์จไม่ดี หรือไม่ใช่ของ Dell เนี่ย Dell เอง BIOS เนี่ยจะเตือนว่าจะชาร์จแบตไม่ได้ ก็ถือซะว่า เราต้องไปเปลี่ยนสายชาร์จ โอเค นะครับ ก็ดูโพสต์ดูอะไรเรียบร้อยครับ เครื่องนี้ก็ config ปกติ ก็ กด exit ได้เลยนะครับ ก็ถือซะว่าจบงาน เดี๋ยวเรากดปิดเครื่องเลยครับ เพื่อไม่ให้ เครื่องเขา run ก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยครับสำหรับ Dell XPS